เกิดไหนวะเนี่ย <coughs> สารา
เกิดขวาล่าง
เปิดกลางแบบกลางล่าง ที่หลายคน เก็บแต้มก่อนเต้โอ้โหเลยเจ็ดล้านอ่ะสามไม่ดีเนี่ยอยากจบ
ตัดต่อ
วันนี้ไม่น่าจะได้เล่นมั้งซูเปอร์วีเพิลั
อ้าวม นกลับเหรอ
ไม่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 เลยไม่
ไล่ผม ไม่เลยพี่
มาแล้วนี่
มาวะเคียว
เสียเล่นอยู่ข้างบน
ไม่มาจริงอ่ะ
อ๋อแล้วใช่
เลี้ยว บิงตัดอย่างเดียวเลยนะ
เออตัดแบบตัดอะ ตัดเหรอ กดใจยากไปแล้วมันตีไม่โดน
ปั่นอยู่ซ้ายล่าง
โอ้โห โห บิงเดียว มีหัวหมูนะใช่ปะ
ไม่ไม่พี่สังเกตตั้งแต่มันมากระทืบเครื่องแล้วมันก็เดินไปขวาแล้ว
มันไปซ้ายล่าง ไวนะเดินอย่างไวเลยอะน่าจะอีซีอะ
เฮ้ยเฮียโบไอควาย
ใช่ปะ
มันสไลด์มาตีกูอ่ะ
ไม่ใช่
เหรอไม่รู้อะ
แหกล่อแหก
โหแฮก
อ๋อมันบิงตัดอย่างเดียวเลยนะ
แฮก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 
เออมันถึงได้กล้าตัดขนาดนั้นนี่หว่า
มัน
ว่าอย่างมันตัดตัดเลย
รีบปั่นรีบปั่นรีบปั่นรอดมันกากไอ้เหี้ยมันเล่นกากมากกูบอกให้ มึงใช้สเต็ปโยกเอาอ่ะมันกากกากจริง มันเห็นตัวเราวิ่งตรงๆก็จริงโยกใส่มันจบเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ้ยเห็นออร่ามันทำอะไรเมื่อกี้
ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้วขึ้นมาบนบ้านมันเห็นหมดแหละ
ขึ้นมาไม่ได้ขึ้นมาไม่ได้หรอก
มันกรอบ
วิ่งยังไอ้นี่อยู่เลย
<laughs> มันวิ่งไล่ไม่เก่งแต่มันมีกรอบ ก็เห็นไหมมันวิ่งตัดแบบนั้น อืม
แกล้งโยกใส่มันน่ะวิ่งหลังกำแพงให้มันบิงตัดแล้วแกล้งโยกใส่มันน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
มันบิงไม่ถึงตัวหรอกแต่
ไล่ผมต่อด้วย
เอาต่อ
ตัวมันสไลด์ไปตีเหมือนตัวไอ้เหี้ยนั่นแหละ
เออ
โอ้โห เกินไปไหมล่ะ เดี๋ยวผม
ไม่ทำอะไรพี่ปั่นเหรอ
โอ้โห
ปั่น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 อยู่ซ้ายบน
กลับมาอุ้มเลยอ่ะมันเห็นนะมัน
ไม่เห็นหมดอะ
มองไป อุ้ย
<laughs> ไหวไหมล่ะ
เฮียเอ้ย
<laughs>
ที่ปั่นอยู่นะเคียว
เอจียังไม่ไหวเลย
ไปแล้วกลับไปแล้วนะ
ช่วยเสียยาให้
โอ้โห ดูมันดี
ไอ้เหี้ย
มันสไลด์ตีมันบิงไม่ถึงหรอกไอ้เหี้ยเนี่ย
ตัด ตัดถึงหลังเลยอะกำตัดเลยอะ
ไปไปเสียยาไป ปากกูนี่มามึงอะ ไม่ถึงหรอกไอ้โง่มึงอะอย่างมึงอะไอ้กระจอกไอ้เหี้ย โอ้โหโดนแล้วว่ะไอ้เหี้ยมันสไลด์มาตีเลยว่ะจันเนี่ย
อะไรอ่ะ
สไลด์สไลด์สไลด์
สไลด์หนอนนะคราวนี้
และกูตายยากแบบบมคมกูจ่ายไงรู้จักกูจ่ายป่ะไอ้เหี้ยรู้จักป่ะรู้จักกูจ่ายป่ะ
รีบปั่นรีบ
ฝั่งนี้มีเครื่องเหรอ
รู้จักกูจ่ายป่ะไอ้สัตว์
ปั่นแล้วครับ
อย่างมึงอ่ะ
ปั่นแยกเลยอะ
ปั่นเลยปั่นเลย
ให้พี่ย่าปั่นขึ้นนะปั่นขวาล่าง
ปั่นรวมไม่ได้
ปั่น
รู้จักกูจ่ายป่ะไอ้เหี้ย
เออขวาล่าง
ล้มแล้ว อือไอ้สัตว์ต้องเจอกูมึงอ่ะไอ้เหี้ย ไวหมดแหละองค์อุ้มไวหมดแหละไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs> ดูเดินเดินแล้วอุ้มดิพี่ แค่เอจีแบบคูณสาม
รีบปั่นรีบปั่นรีบปั่นเออ
ผมปั่นอยู่ขวาบนอะ
ไปไหนพี่ไปไหนพี่
เดินไปกลางแมปเดินไปกลางแมปเดินลงไปหาเคียวปังกันก่อนสองคนนะเฟสแรก
ผมปะ
เคียวเดี๋ยวซ้ำซ้ายบนให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่ไปฮิว
ได้ได้ได้ คือบูเลย
เอ้ยเดี๋ยวนะมาขวาบนเหรอ
ไม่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 ไปเหรอไม่รู้อ่ะ
ใช่ใช่ไปไป
ไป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 หาไปหาไปหาออสไปหาออส
ไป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 
เห็นปะ
เออมันบิง <laughs> มันเล่นอย่างโง่
มันโง่มันโง่มันเล่นโง่กับกูนี่มึงอะมานี่มานี่ไอสัตว์ กับกูนี่ อ้าวอ้าวเริ่มลนเย็ดแม่ขึ้นบ้านใหญ่ไปแล้วเริ่มลนแล้วเหลือสองเครื่องไปหาเซย่าบ้าง
เฮ้ยเหี้ยมึงดูโอ้โห
เออมันมันมันได้แค่นั้นมันได้แค่นั้นจริงๆมันไม่มีอะไรเลยมันมันเล่นไม่
เออ
มันมันเงยหน้าไวมากนะพี่มันมีแบบ
เป็นอ่ะ อืม
add-on เงยหน้าไวแบบสามอันนะ <laughs> เชิงเงย
มันกากมาก
โดนละ
อย่างไว
มันกากมากไอ้เหี้ยเนี่ยมันกากจริง
แขวน
หันมาหาพี่ป่ะ
ไปดิรอเหี้ยอะไรอะใช่ป่ะ ไปแล้วรอเหี้ยอะไรอะ
โง่ไอ้เหี้ยมึงอ่ะมันโง่ไอ้สัตว์ อย่างมึงอ่ะโดนกูจ่าย
ใครอยู่ซ้ายบนมาช่วยนะ
มึงอ่ะต้องโดนกูจ่ายไอ้อย่างมึงอ่ะต้องโดนกู
หรือว่าไม่ไม่
ผมมา
จ่าย
ไม่
มาช่วยหน่อย
ผมไปผมไป
เครื่องเสร็จอะมาเครื่องเสร็จมา
ไปอยู่ไปอยู่
วีเครื่องหายแล้วแปดสิบแล้ว
ช่วยอ่ะ
ไปอยู่ไป
อย่างมึงอ่ะต้องโดนกูจ่ายจริงๆโปอย่างมึงอ่ะต้องโดนกูจ่ายโง่นักไอสัตว์อย่างโง่เลยกากด้วยกูพูดตรงๆว่ากากด้วยเทลงมาก่อน
โอ้โห ดึงคันอยู่ตัดลม
เออสวยแล้วไปเลยแต่ย่าวิ่งไปเลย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 
อุ้มอุ้มอุ้ม
เดี๋ยวเปิดประตูขวาล่างให้ เปิดประตูซ้ายล่าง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 
เปิดซ้ายบน
ไล่พีซีอาร์พีซีอาร์
เกียร์ปล่อยซ้ายบนเลยก็ได้นะวิ่งลงมานี่เถอะ
ได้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 เดี๋ยวออกไปดูออกประตูล่างก็ได้ มันอยู่
เอาเห
มา
ตรงบันไดบันไดกลางแบบ
รอเดี๋ยว
ไอ้เชี่ยไม่เห็นออร่ายาวๆเลยสัตว์
กรอบใช่ใช่มันกรอบมันกรอบ
มันเห็นมันเห็นไม่ได้ออร่ามันคือกรอบ
กรอบ
เมื่อมันมันไอ้เหี้ยไอ้เนี่ยเปิร์กทำงานตลอดเลยอะตายแล้วนะ มันหาไม่เจอใช่ตายแล้วตายแล้ว
ดึงลอกเลยพี่เอาดึงลอกพี่เขา
ช่วยได้ช่วยได้มาเลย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 
วิ่งยาวเลย มาแน่ตัดมาแน่
ได้เวลาเปิดร้านเอาจริงนะมาเปิดมาเปิดร้านเอาจริงแล้วตอนนี้
บอกให้ได้ทีเลย
<laughs>
บอดไปดิเฮีย
โง่ แต่ยากให้ทัน
กดแล้วคือกดแล้วมันก็หมดพอดี
คานคานเดี๋ยวให้เคียวอีกเคียวนึง โอ้ยโอ้โห
เอ้า
มันโง่
เอ้ยสวย
ก็บอกแล้วมันโง่ไอ้เหี้ยโง่จริง ทำมาเล่นแฮก
มอบ
ไอ้สัตว์แต่เล่นอย่างโง
ไปจ่อ่ จ่อไปฉายเข้าปากมันเลยอะ
ใช่เหรอไอยูติมันเมื่อกี้มันเมื่อกี้มันขึ้นเลขขึ้นขึ้นเลขหนึ่งอะตอนนี้ไม่เห็นไม่เห็นอะไรแล้วอะแสดงว่ามันออกไปแล้วใช่ปะ
ละออกไปแล้ว
โง่สัตว์โง่เหี้ยๆทุกคนแจ้งแบนก่อน report ในเกมด้วยนะ
ใช่ปะ
ใช่
แค่แป๊บเดียวเองไงสัตว์
จากจากจากขั้นหนึ่งไปสองมาดูดไวแต่จากสองไปสามมาดูดช้า
ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่
อยู่ซ้ายกลาง
กูแบบแบบว่าใส่ก่อนทุกอัน อืม
อยู่กูบ้านฟ้า อยู่กูก็ ล็อก ในโซนซ้าย กลาง ยัดไม้มาแล้ว ยัดไม้มาแล้ว <coughs> อะไรอะทำอะไรอะเพื่อน เฮ้ยเหี้ยโอ้โหกลางแมปไอสัตว์มาไม่มีแย่ละ
ไอโนพับไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอกลาง
แย่ละได้อย่างโอ้โห ไอ้เหี้ยไม่น่าฉีกเลย
เอ้ยปั่นหนึ่งหนึ่งเหรอ
มาช่วยกูดิใครปั่นเสร็จอะ
ไม่รู้
แสดงว่าต้องได้สามเครื่องอะดิ
มีบาร์บีคิว
เรียมาเรียมา ว้าไปไหนไม่รู้
เอา
เก้าสิบแล้ว
ไอ้เหี้ย
ตัดสินใจแอบไป
อ๋อไอตัวเมื่อวาน
ตายช่าง
เลยแอบไปเลยแอบไปเลยแอบไปเลย
นี่ว่า
มีมีช่วยเห็นออร่าป่ะไอ้ไอ้เฟิร์น
แอบไปเลย อ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไอโนฮิวกู ต้องฮิวแล้วเดี๋ยวกูเล่นเองไปเลยไปปั่นเลย
แล้วมึงไม่รู้เหรอมึงไม่ได้เอาไอ้นั่นมาไง
หาคนช่วยอยู่
มาเล่นข้างบ้านใหญ่
ไอพี่เปิ้ลปั่นไฟช้านะ
ไฟซ้ายที่อะไรมัน
พับเสร็จไปสองเครื่อง
มันวาร์ปมาแล้วมันระเบิด
มันมี add-on นี้ด้วยเหรอ เอาไประเบิด
ไม่กูลุกไงแล้วมันระเบิด
ฝั่งซ้ายกลางเลย ฝั่งซ้ายกลาง
กูล็อกเลยสองร้อย
ไม่โดนหรอกน้อง
เนี่ยมันให้แต้มโคตรเยอะอะ
มันโดนกูหรอก
จะโดนก็เกินไปนะ ไม่โดนหรอกน้อง
มีแจ้งที่
วันนี้กูเล่นตัวนี้ไอ้โนแล้วมีคนมาล็อกตู้ไว้ แล้วก็โดนกูจับอุ้มไปเลยไอ้สัส
นะ เอามาอยู่ในตู้เหรอ
ไม่มันกำลังจะล็อกตู้แล้วกูโผล่มาพอดี
อุ้ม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 เพื่อนอุ้มสวย
อ๋อ
ก็โดนบับ แตก
บับ
เล่นมาตั้งนานกูไม่เคยทำได้เลยไอ้สัส
บับ
บับแบบแบบบับบับ
แล้วพี่เอกก็ล่วง
มันมันต้องจังหวะดีๆเหรอหรือว่ายังไง
ไม่รู้แล้วก็ช่องแชทช่องแชทเขาก็บอกว่ามึงเคยโดนใช่ไหมเซียโคตรเอ๋อเลยนะไอ้สัส
จังหวะมันบอก กูเคยโดน ใช่กู กูกำลังจะไปล็อกตู้แล้วไอ้เหี้ยวาร์ปมาพอดี
พี่เพื่อนมาไหนอ่ะ
ไอ้สัส
อยู่กูนะรีบปั่นนะ
ปานไหนปานไหน
อยู่ในบ้านใหญ่มาดิ
เมียดีมีโฮปอ่ะ กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ผมปั่นคนเดียวสามสิบเอง
ไอ้เจ๊นั่งใกล้ๆไว้เออ
มึงนั่งนี่เวลายืนได้พูบน้อย กดนั่งนี่ได้พูบเยอะกว่า
กูยืนได้ได้ แล้วกูต้องมองข้างบนฟ้า
เฮ้ยกูเก็บไม้ไว้เล่นเกมหน้าได้เหรอวะ
ไหน
จริงแล้ว
เอาไอ้เหี้ยมา
อ่าเฮ้ยน้องไอ้เหี้ย
กูยังไม่เล่นไม้สักแผ่นอ่ะของจริง
เรียบร้อย
ได้ไงวะ
มืดตื้อ อยู่ดีก็เดินลายแปลกๆประหลาดอ่ะไอเวน
ห่วงเครื่องป่ะถามแค่นั้นแหละ มันห่วงเครื่องป่ะ
ไม่ห่วงปั่นได้
เนี่ย
ไอ้เฟิร์นลมละ
กูเก็บไม้ไว้ให้เฟิร์นใช้นะ
เฮ้ยโทเทมอะไรอะไรอะกลางแมป
ไม่รู้
โอ้ขวากลางโคตรคอมโบนี่หว่า
กูเล่นแต่กลางแบบกว่าข้างบ้านใหญ่อ่ะวิ่งฉีกไปฉีกมาฉีกไปฉีกมา
อ๋อมาใส่โฮปมาใส่โฮป ใส่โฮป
โห พลังคอมโบที่แท้ทรู
ไหนวะคอมโบมึง
มามาต้อง
พี่เอกเอายัง
เดี๋ยวกูดูให้
ไอ้ติดไปเลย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 
โอเค
เราไปเปิดบน
อยู่ไหนก็ไม่รู้ใครเปิดประตูนะมองไม่เห็น
เชี่ยอยู่ไหนวะ
เดินเข้าไปในบ้านใหญ่
อยู่กู เชี่ยมองไม่เห็นอะไรเลย
มองไม่เห็น
โอ้ตาบอดนะตรงนี้
ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่เห็นไม้เหมือนกันนะไอ้เหี้ยมืดตึ๊บตื้อ
วิ่งฉีกไปวิ่งฉีกไปเดี๋ยวบล็อกให้วิ่งฉีกไปเออวิ่งยาวๆนะ วิ่งยาวๆเออ
เฮ้ยมาไล่เครื่องมาไล่ประตูมาไล่ประตู พี่เอกเก็บไม้ไว้ให้ผมเล่นนะ
กูยังไม่ได้เล่นสักแผ่นเลยจริง
ไม่ใช่หมายถึงเราเก็บไว้ให้ผมเล่นเนี่ยแหละ แต่ผมเปิดประตูต่อ
ๆพังไม้แล้ว เอา เข้าไปประตู
เอ้าไอ้เหี้ยมาไล่ประตู ยังเปิดไม่เสร็จนะ
เปิดประตูให้แล้วกันเขาบอกไม่ต้องเปิดเดี๋ยวกูเปิดเองเออ
ขอบคุณ
อ่า
แค่นั้นแหละ
ครับ
เปิดแม่งเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับผม
อะไรอ่ะไม่เห็นเจอเลย เนิร์ดอะฮัลโหล ไม่มีแล้วเหรอ มิสเตอร์ซินิสเตอร์
อารมณ์มึงใส่บูป่ะ กูขี้เกียจใส่ละ
ใส่โฮปใส่โฮปทำเซียนใส่โฮปนะ
ใส่ละปุ๊บ
Nice Speed Sheet
ในสเป <laughs>
อ้าว
อ้าวอะไรวะ
ไอควายมึงขี้ขวามันช้ามึงรู้ป่ะน่ะมันบอกพี่โปโปเรียนวิ่งเร็วพี่ว่าไงวะ
อะไรวะ โอ้ no no I know I know บอกให้มันมาดูกูใน stream เนี่ย
อ่า
มิสเตอร์ไรเฟิลแซด <laughs> No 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 มันคลิกขวามันก็เดินช้ารู้ปะเนี่ยเฮ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยพิมพ์ไม่ได้ไอ้สัตว์ what the fuck มันพิมพ์ what the fuck ไม่ได้ พิมพ์ไม่ได้แล้ว
อันนี้มีเสียงตัวใหม่นะ แล้วคอนโดนคอมโบขนาดนั้นมึงวางไปก็โดนฉีก